สวัสดีค่ะ 안녕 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 กลับมาเจอฝนนะคะในช่องจีรา channel กลับมาเจอกันแล้วนะคะกับสีผมสีใหม่สีนี้เลยจิง สีผมสีนี้คือสีที่ fade แล้วแต่ว่าฝนทำสีอะไรนั้นก็รอติดตามกันนะคะทุกคนเดี๋ยววิดีโอก็จะออกมาเรื่อยๆฝนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวิดีโออันไหนจะลงก่อนกันนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะขอเกริ่นไปตั้งแต่ก่อนฝนท้องเนี่ยทุกคนฝนบำรุงผมหนักมากๆถึงมากที่สุดใช่ปะแต่พอท้องน้องเบบีมาแล้วเนี่ยฝนนะคะไม่ได้บำรุงตัวไหนแบบหนักหน่วงเหมือนแต่ก่อนทุกคนพอหลังคลอดเราก็แบบคันไม้คันมืออยากทำสีผมไงเราก็ต้องทำไหม นั่นแหละทุกคนพอฝนทำสีผมไปนะคะรู้สึกว่าผมร่วงหนักมากค่ะพอฝนสระผมไปแล้วเนี่ยมีความแบบน้องผมแบบติดมือตามมานะคะทุกคนก็เลย มีปัญหาอะไรเราก็ต้องถามอากูป่ะก็พิมพ์ไปเลยว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผมที่ลดการขาดร่วงจากการทำเคมีนะทุกคนฝนก็เลยไปเจอน้องตัวนี้มาค่ะ เป็น2ตัวนี้ค่ะ TRESemmé Hair Fall Control นะคะทุกคน packaging สีดำทองตัวนี้นะคะเป็นแชมพูนะคะส่วนตัวนี้นะคะ packaging สีขาวทองเป็น conditioner นะคะทุกคนตัวนี้นะคะจะลดผมขาดหลุดร่วงจากการทำเคมีการกัดดัดยืดย้อมนะคะได้ถึง 98% นะคะตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะทุกคน
ด้วยเทคโนโลยี Bond Repair นะคะ
เทคโนโลยีตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการเชื่อมสมานแกนน้องผมของเรานั่นเองนะคะไม่ว่าจะฟอกสีผมหรือว่าทำสีผมนะคะบอกเลยว่าตอนนี้นะคะผมฝนที่ร่วงหนักมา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 กตอนนั้นนะคะน้องผมก็มีความแบบหยุดร่วงและมีความแบบหนานุ่มขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วทุกคนสำหรับสาวๆที่ทำสีผมกัดดัดยืดย้อมอย่ามองข้ามการใช้ conditioner นะคะตอนเราใช้แชมพูสระผมนะคะเกล็ดผมเราก็จะเปิดออกมานะคะเพื่อว่ารอรับการบำรุงไงถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ conditioner ในการปิดท้ายเนี่ยก็จะทำให้ผมเราแห้งแตกปลายได้ง่ายนั่นเองนะคะก็นี่แหละก็คือข้อที่แบบว่าทำไมพี่ฝนแบบผมไม่แตกปลายเลยขนาดทำสีผมแบบหนักหน่วงอะไรขนาดนี้ก็เพราะว่าเราก็ต้องใช้ conditioner นะคะในการปิดเกล็ดผมหลังเราใช้แชมพูนั่นเองค่ะขั้นตอนการใช้นะคะฝนก็จะใช้ตัวนี้นะคะของ TRESemmé นะคะในการสระผมเสร็จแล้วฝนก็จะใช้ conditioner นะคะในการปิดเกล็ดผมตามมานะคะแล้วที่สำคัญก็คือพอฝนใช้ conditioner ในการปิดเกล็ดผมแล้วเนี่ยผลพลอยได้ของเราก็คือจะทำให้น้องผมของเรานะคะมีความนุ่มลื่นอะไรประมาณนี้เลยสำหรับเนื้อ conditioner นะคะก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะเนื้อของเขานะคะไม่ได้มีความแบบข้นหนืดมากเกินไปนะคะทุกคนเนื้อของเขาค่อนข้างที่จะแบบละมุนตุ้นทุกคนแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะพอสระผมเสร็จแล้วนะคะผมฝนก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยทุกคน
ผมฝนเนี่ยนอกจากจะเงานุ่มลื่นนะคะแล้วก็เห็นได้ชัดมากๆคือผมฝนเนี่ยขาดหลุดร่วงน้อยลงมากๆเลยทุกคน
ทุกคนว่าไหม เห็นตรงกันป้าว่าผมอะมีความแบบเงางามแล้วก็นุ่มลื่นมากๆค่ะ คือแบบ ตรงใจอีแม่สุดๆสำหรับใครนะคะที่มองหาผลิตภัณฑ์บำรุงผมฝนแนะนำเป็นน้อง2ตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าน้องเขานะคะมีราคาเบาๆ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายอีกด้วยนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับแบรนด์ TRESemmé นะคะ คือเขาอะชอบมีโปรลดเยอะมากๆ ยังไงก็ไปติดตามกันดูได้นะคะ ใครใช้บำรุงผมของ TRESemmé นะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เมาท์มอยกันหน่อยว่าใช้แล้วเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ชอบใช้แบรนด์นี้เหมือนกันไหมยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องน้อยๆของฝนด้วยนะคะทุกคน ไว้กลับมาเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย